ค่ะวันนี้มี XLT ยก 2 นิ้วใส่ล้อโตจะหล่อแค่ไหนไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะพาทุกคนนะคะ มาชม Next Gen Ranger XLT นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ จะเลิกผลิตไปแล้วนะคะล็อตนี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายนะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะ วันนี้นะคะน้องก็จะพาทุกคนมาชมเจ้าตัวคันสีเทาดำตัวนี้เลยนะคะ เราเปลี่ยนกระจังหน้าทรง Raptor V6 นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มให้กับ เจ้าตัวกระจังหน้าของเราดูบึกบึนยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอักษร FORD ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกมาเป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถนะ ให้มาดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่สีดำนะลูกค้าจะเป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถค่ะ ส่วนไฟ LED ค่ะ ตรงนี้ 3 จุด ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ อยากได้สีส้มสีขาว แจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็เล่นกิมมิคเล็กๆ ก็คือเป็นลายสติกเกอร์นะคะอย่างนี้เป็นน้อง baby ของ Raptor นั่นเอง ครอบไฟหน้าค่ะใส่ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะก็จะสูงนิดนึง เพราะว่าเราทำการยก 2 นิ้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกให้ด้วยนะคะ เป็นของโตโย่งนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม ความทรงตัวของรถได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเรายกสูงเราก็ต้องเสริมปีกนกเข้าไปนะคะ ส่วนแม็กยางค่ะ ตัวนี้เราใส่เป็นแม็กลายแวมไพร์นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 20 นะคะ มาพร้อมกับยาง MT เลยนะคะ ตัวนี้เป็นยางเอาไว้ออฟโรดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าวิ่งบนทางเรียบหน่อยก็จะเสียงดังหน่อยได้มากนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มเติมไปให้ด้วยคิ้วกันสาดนะคะ เบ้ารองตัวนี้ป้องกันรอยเล็บขีดข่วนได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่ามองข้ามนะคะ ลูกค้าถ้าติดได้ก็ติดเลยนะคะ แต่ว่าน้องก็ติดให้ลูกค้าเกือบทุกคันเลย นี่ค่ะลายสติกเกอร์นะคะ เราก็สาดมาถึงด้านข้างนะคะ นี่ค่ะรุ่น Next Gen ของเรามีบันไดข้างให้ด้วยนะ กระบะยี่ห้ออื่นไม่มีนะคะ นี่ขึ้นแบบนี้เลย นี่ หยิบจับของท้ายกระบะง่ายมากๆ ส่วนฝาท้ายค่ะของเราก็จะเพิ่มตัวคำว่า Ranger นะคะ เพราะว่าปกติตัวนี้มันจะปั๊มลง แต่ว่าเราใส่อักษรให้มันนูนขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับเจ้าตัวกระบะนะคะ ท่อไฟท้ายค่ะ ใส่ให้เหมือนเดิม ส่วนกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้ XLT มีให้นะคะ ตัวนี้ก็จะไปแสดงผลในห้องโดยสารด้านในของเรานะคะ รุ่น XLT นะคะ เขามีทั้งกล้องหลังเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะว่า ตัวนี้ เป็นเกียร์อะไร ค่ะส่วนภายในนะคะก็จะตัวนี้นะคะเป็นพับปรับอัตโนมัตินะคะสำหรับตัวกระจกนะคะเซ็นทรัลล็อกค่ะตัวนี้ก็จะรวมถึงเปิดปิดล็อกรถรวมไปถึงฝาถังน้ำมันเลยนะคะ push start มาให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้า XLT หน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่ค่ะตัวนี้ ดูการใช้งานผลการแสดงการใช้งานของรถนะคะพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% เลยนะคะ ส่วนหน้าจอขนาดกลางค่ะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ แบบไร้สายก็ยังได้ค่ะ โอเค ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ค่ะลูกค้าคนไหนนะคะกำลังตัดสินใจว่าจะเอารุ่น XLT ดีไหม ก็รีบๆกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าจะเลิกผลิตกันแล้วนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นค่ะ น้องจะฝากเบอร์โทร Line ID ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะ สามารถปรึกษาคุยกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวก็กดติดตามไว้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ